เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่าหมูเด้ง วันนี้เราจะแกงป่าหมูเด้งนะคะ หมูเด้งที่เราทำเองแล้วเราก็ต้มเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเครื่องแกง มีหน่อไม้ต้ม มีมะเขือถั่วพลู มีพริกหั่น แล้วก็มีกระเพราใบมะกรูดนะคะ แกงป่าบ้านเราจะต้องผัดน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเครื่องแกงผัดกับน้ำมันสักเล็กน้อย เพื่อให้น้ำพริกสุกไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ บางบ้านเขาอาจจะใส่ละลายน้ำพริกไปกับน้ำเลย แต่ของเราจะผัดก่อน น้ำพริกแกงประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงที่เราโขลกเองนะคะ ผัดไฟอ่อนๆไปสักพักหนึ่งให้พริกสุกก่อน ก็จะมีกลิ่นพริกแรงเกินไป เขาเรียกว่าเหม็นพริก ก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ น้ำแกงเดือดดีเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ นิดหนึ่ง ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลา 2 ช้อนนะคะ บ้านเราไม่เน้นผงปรุงรสเท่าไหร่ ใส่บ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ใส่กระชายหั่นกับหน่อไม้ลงไปก่อนนะคะ กระชายหั่นกับหน่อไม้ แล้วก็ใส่หมูเด้งนะคะ หมูเด้งที่เราต้มสุกแล้ว ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ปรุงรสได้ที่เร่งไฟแรงก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือเปราะ ใส่มะเขือแล้ว ใบมะกรูดลงไปค่ะ ถั่วพลู เน้นผัก ขลุกขลิกแล้วก็จะเข้มข้นดี ใส่ลงไปจะได้หอมๆ